สารปรอทคือโลหะหนักที่เป็นพิษมักจะพบตามแหล่งน้ำ ดิน รวมถึงอากาศ ซึ่งร่างกายของเราจะได้รับสารปรอทจากการกินอาหารที่มีสารปรอทปนเปื้อนเข้าไป โดยเฉพาะอาหารทะเล อาหารจำพวกปลา ปลาทะเล ปลาตัวใหญ่ และเนื้อสัตว์ที่กินปลาเป็นอาหาร ซึ่งหากร่างกายเรามีการสะสมของสารปรอทมากๆ ก็อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ ยิ่งเป็นหญิงตั้งครรภ์และคุณแม่ให้นมบุตร ยิ่งต้องหลีกเลี่ยงเลยล่ะค่ะ เพราะสารปรอทสามารถส่งผลไปยังลูกในท้อง รวมถึงจากนมแม่ไปสู่ลูกน้อยได้นั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะ รักดวงตา MY EYES ก็มี เจ็ด ปลาที่มีสารปรอทสูง ปลาที่มีโลหะหนัก ไม่ควรกินเยอะ ไม่ดีต่อสุขภาพมาฝากกันค่ะ จะเป็นอะไรนั้นเราไปรับชมกันเลยค่ะหนึ่ง ปลาไทฟิช ปลาไทฟิชโดยเฉพาะที่มีแหล่งมาจากอ่าวเม็กซิโกและมหาสมุทรแอตแลนติก เป็นปลาที่ปนเปื้อนสารปรอทมากเฉลี่ยถึง สองร้อยสิบเก้า ไมโครกรัมเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอาหารทะเลที่มีสารปรอทสูงเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะ สอง ปลาฉลาม หลายๆคนคงเคยได้ยินแคมเปญที่เกี่ยวกับการรณรงค์การลดบริโภคหูฉลามกันมาบ้าง อันเนื่องมาจากความโหดร้ายในการล่าฉลามเพื่อตัดครีบ รวมถึงฉลามยังมีสารปรอทปนเปื้อนอยู่มากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ไมโครกรัมอีกด้วย ดังนั้นจึงไม่ต้องลังเลที่จะหลีกเลี่ยงการกินฉลามเลยล่ะค่ะ สาม ปลากระทงดาบ ปลากระทงดาบมีสารปนเปื้อนประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ไมโครกรัม เรียกได้ว่าสูงไม่แพ้ปลาอื่นๆเลยล่ะค่ะ ดังนั้นใครที่ไม่อยากมีสารพิษสะสมในร่างกายต้องหลีกเลี่ยงการกินปลากระทงดาบเลย สี่ ปลาอินทรี ปลาที่หลายๆคนรู้จักกันดีและมักจะนำมาทำเป็นอาหารหลายๆเมนู ต้องขอบอกเลยว่าปลาอินทรีก็มีสารปรอทปนเปื้อนเช่นกันค่ะ โดยปลาอินทรีนั้นจะมีสารปรอทปนเปื้อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ไมโครกรัมค่ะ ห้า ปลาทูน่า อาหารโปรดของสายรักสุขภาพอย่างปลาทูน่า เรียกได้ว่ากินแล้วอาจจะไม่ได้ดีต่อสุขภาพเสมอไปนะคะ เพราะในปลาทูน่านั้นมีสารปรอทปนเปื้อนอยู่ค่ะ โดยเฉพาะปลาทูน่าพันธุ์ตาโต ปลาทูน่าพันธุ์ครีบน้ำเงิน ปลาทูน่าพันธุ์ครีบยาว ที่มีสารปรอทปนเปื้อนอยู่ประมาณ ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบแปด ไมโครกรัม ส่วนปลาทูน่าพันธุ์ท้องแถบ ปลาทูน่าครีบเหลือง ก็มีสารปรอทปนเปื้อนอยู่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบเก้า ไมโครกรัมค่ะ ในขณะที่ปลาทูน่ากระป๋องก็มีสารปนเปื้อนอยู่ประมาณ สิบสาม ไมโครกรัมค่ะ หก ปลาหัวเมือก ปลาหัวเมือกมีสารปรอทปนเปื้อนอยู่ประมาณ แปดสิบ ไมโครกรัม ซึ่งปลาชนิดนี้เป็นสัตว์ทะเลน้ำลึกที่สามารถมีชีวิตอยู่ได้มากกว่า หนึ่งร้อย ปีเลยทีเดียว และการที่ปลาหัวเมือกนั้นมีอายุขัยยาวนานแบบนี้ ก็สามารถนำไปสู่การสะสมของสารปรอทที่สูงขึ้นได้นั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ ปลามาลิน ปลามาลินถือเป็นปลาอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีสารปรอทปนเปื้อนอยู่ โดยจะปนเปื้อนเฉลี่ยอยู่ประมาณ หกสิบเก้า ไมโครกรัมค่ะ ใครที่ไม่อยากเสี่ยงมีสารปนเปื้อนสะสมในร่างกาย ต้องหลีกเลี่ยงการกินปลามาลินเลยค่ะ และนี่ก็เป็น เจ็ด ปลาที่มีสารปรอทสูง ปลาที่มีโลหะหนัก ไม่ควรกิน ยังไงซะก็อย่าลืมหลีกเลี่ยงกันบ้างนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดี สนับสนุนให้ทุกคนมีสุขภาพดีกับโกเรจินดี โกเรจินดี มีส่วนช่วยในการปรับสมดุลให้กับร่างกาย กำจัดโลหะหนัก อย่าลืมโกเรจินดีทุกวันก่อนนอนกันนะคะ